สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld เมื่อพูดถึงแมลง แน่นอนค่ะว่ามันเป็นสัตว์ที่มีแค่ 6 ขา และบ่อยครั้งนะคะ ที่โลกของแมลงนั้นยังคงลึกลับ และมีสิ่งมหัศจรรย์ให้เราค้นพบได้ตลอด ได้ยินแบบนี้แล้ว บางคนคงจะนึกถึงสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ไม่มีประโยชน์กันอยู่แน่ๆ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่แอดจะนำมาให้ชมกันในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะแมลงที่จะพาไปทำความรู้จักในคลิปนี้ พวกมันล้วนแล้วแต่มีลำตัวขนาดมหึมา และเป็นหนึ่งในแมลงนะคะ ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลกในยุคปัจจุบัน จนทำให้มันกลายเป็นสัตว์ที่หายากและมีมูลค่า อีกทั้งยังเป็นที่ต้องการนะคะของเหล่านักสะสมแมลง จนต้องยอมทุ่มเงินเกือบแสนเพื่อสะสมไว้ในคอลเลกชันอีกด้วย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นแมลงอะไร งั้นลองไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่อันดับที่ 10 นะคะ กับมดไดโนพอเนราไจแกนเทีย นี่ก็คือมดสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งขนาดลำตัวเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 4 เซนติเมตร ตัวเมียนั้นจะมีสีดำเหมือนกับถ่าน และใหญ่กว่าตัวผู้ซึ่งมีสีแดงเข้ม ซึ่งเรานะคะจะพบเห็นมดชนิดนี้ได้ เฉพาะในทวีปอเมริกาใต้เท่านั้นล่ะค่ะ ซึ่งพวกมันนะคะเป็นมดที่เย็นชา จนได้รับฉายาว่ามดปีศาจหรือว่ามดนักฆ่าแห่งอเมซอนนั่นก็เป็นเพราะว่ามดชนิดนี้นะคะ ไม่มีมดราชินี ต่างตัวต่างก็แยกย้ายกันทำมาหากิน ซึ่งเหยื่อของพวกมันนั้นก็คือสัตว์และก็แมลงขนาดเล็ก แถมเวลาโกรธนั้นนะคะ มันก็ยังส่งเสียงดังได้อีกด้วยล่ะค่ะ อันดับที่ 9 Giant Burrowing Cockroach ใครที่กลัวแมลงสาบก็อย่าเพิ่งปิดหน้าจอหนีไปนะคะ เพราะนี่ก็คือแมลงสาบสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่เท่ากับฝ่ามือ และถูกจัดให้เป็นสัตว์สายพันธุ์แมลงสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าพวกมันนะคะจะพบก็ในแถบออสเตรเลียนู่นล่ะค่ะ แต่เห็นตัวใหญ่เบ้อเริ่มแบบนี้ มันกลับกลายเป็นสัตว์ที่เป็นที่นิยมเลี้ยงไว้ดูเล่น ในกลุ่มของคนที่นิยมเลี้ยงสัตว์แปลกอีกด้วย พวกมันนะคะสามารถโตเต็มที่ได้ถึง 8 เซนติเมตร แล้วก็หนักได้ถึง 30 กรัม อีกทั้งยังมีอายุยืนยาวได้ถึง 10 ปีอีกด้วย ซึ่งอาหารจานโปรดของพวกมันก็คือใบยูคาลิปตัส ซึ่งเขาบอกว่าแมลงสาบสายพันธุ์นี้เลี้ยงง่าย ไม่เป็นอันตราย แล้วก็ไม่เหม็นสาบด้วยนะคะ ได้ยินแบบนี้แล้ว อยากจะรับไปเลี้ยงไว้ดูเล่นที่บ้านสักตัวไหมคะ อันดับที่ 8 Giant Weta หนึ่งในแมลงยักษ์ที่หนักที่สุดในโลก นี่ก็คือหนึ่งในแมลงนะคะที่มีขนาดใหญ่แล้วก็หนักที่สุดในโลกที่พบในประเทศนิวซีแลนด์เท่านั้น ซึ่งอยู่ในวงเดียวกันกับตั๊กแตนแล้วก็จิ้งหรีด แต่ Giant Weta นั้นนะคะมันไม่มีปีก ก็เลยทำให้พวกมันบินไม่ได้ ซึ่งเห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้ มันไม่ได้เป็นอันตรายกับมนุษย์เลยนะคะ ซึ่งเมื่อโตเต็มที่ก็จะสามารถยาวได้ถึง 10 เซนติเมตรและหนักได้ถึง 35 กรัม และตัวที่เคยมีการบันทึกสถิติเอาไว้ ก็คือเจ้าวีต้าตัวเมียที่หนักถึง 72 กรัมเลยทีเดียว และที่พวกมันเหลือรอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ นั่นก็เป็นเพราะภูมิประเทศของนิวซีแลนด์ที่เป็นเกาะซึ่งอยู่ห่างไกลทำให้สัตว์นักล่านั้นมีน้อย จึงทำให้พวกมันนะคะอาศัยอยู่ได้ และขยายเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน แต่แอดคิดว่าถ้าลองให้เจ้า Giant Weta มาอยู่บ้านเราเนี่ย สงสัยมันคงจะถูกจับกินจนหมดไปซะก่อนนะสิคะอวบอ้วนซะขนาดนี้ อันดับที่ 7 ด้วงยักษ์แอฟริกันโกไลแอด เจ้าด้วงโกไลแอดนั้นนะคะ ถือได้ว่าเป็นแมลงในกลุ่มด้วงที่มีขนาดใหญ่มาก เมื่อพิจารณาจากขนาดความเทอะทะ และก็น้ำหนักของมัน ซึ่งเราสามารถพบด้วงชนิดนี้ได้ในป่าเขตร้อนหลายแห่งของแอฟริกา ด้วงโกไลแอดนั้นนะคะ ตอนที่มันเป็นตัวอ่อนอาจจะยาวได้ถึง 11 เซนติเมตร แล้วก็หนักนะคะเกือบ 1 ขีดเลยทีเดียว แต่เมื่อโตเต็มวัยนั้นนะคะ ขนาดของมันก็จะลดลงมาครึ่งหนึ่งซึ่งก็แปลกดีนะคะ ยิ่งโตก็ยิ่งหดเล็กลงแบบนี้ ซึ่งถ้าใครเห็นแล้วอยากจะเลี้ยงเจ้าด้วงยักษ์ชนิดนี้แล้วก็ขอบอกก่อนนะคะว่าสามารถให้อาหารโปรตีนสูง อย่างพวกอาหารแมวหรือว่าอาหารน้องหมาก็ได้ด้วยนะคะ ดูแล้วท่าทางจะเลี้ยงง่ายนะคะ อันดับที่ 6 แคลนฟลายหรือว่าแมลงวันแมงมุม สัตว์ตระกูลแมลงวันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แมลงวันแมงมุมนั้นนะคะ เป็นแมลงที่มีลักษณะคล้ายกับยุง ซึ่งก็จะมี 6 ขาแล้วก็ 2 ปีกเหมือนกัน อยู่ในตระกูลนะคะของทิปูลิเดเอซึ่งทั่วโลกนั้นมีประมาณ 12,000 ชนิด แต่เจ้าตัวที่ใหญ่ที่สุดนั้นนะคะ ได้ถูกค้นพบโดยนักกีฏวิทยาของจีนที่มีชื่อว่าเจ้าหลี่ที่บริเวณภูเขาชิงเฉินในมณฑลเสฉวน โดยมีขนาดความยาวของปีกทั้งสองข้างรวมกันนะคะ จะอยู่ที่ 11.15 เซนติเมตร ซึ่งเจ้าแมลงชนิดนี้นะคะ จะมีอายุได้ราวๆ 1 สัปดาห์เท่านั้นเอง ลักษณะโดดเด่นของมันนะคะ ก็คือจะไม่กินเลือด แต่กินน้ำหวานน้ำค้างเป็นอาหาร ซึ่งก็คล้ายๆกับยุงตัวผู้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะกัดแล้วก็ดูดเลือดเหมือนกับยุงตัวเมีย เพราะฉะนั้นถ้าเจอก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะเมืองไทยเราก็มีเหมือนกันนะคะ มากันที่อันดับที่ 5 นะคะกับ Tree Lobster แมลงยักษ์ที่หายสาบสูญไปนานกว่า 80 ปี และถูกพบอีกครั้งบนเกาะบอลพีระมิด เกาะลึกลับที่อยู่กลางมหาสมุทรนอกชายฝั่งของประเทศออสเตรเลีย แมลงยักษ์ที่มีชื่อว่า Tree Lobster ตัวนี้นะคะ มันเคยถูกประกาศว่าเป็นแมลงที่สูญพันธุ์ไปแล้วในปีคริสตศักราช 1920 และเมื่อปี 2001 นักวิทยาศาสตร์ก็ได้เริ่มทำการสำรวจเกาะอีกครั้ง และพบว่ามี Tree Lobster นะคะอยู่บนเกาะบอลพีระมิดถึง 24 ตัวรอบๆต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีความสูง 500 ฟุต ด้วยลำตัวที่อ้วนดำและก็มีขนาดใหญ่ มีความยาวถึง 12 เซนติเมตร จึงทำให้มันนะคะถูกจัดว่าเป็นแมลงแท่งหรือว่า Stick Insect นะคะที่ทั้งใหญ่และก็มีน้ำหนักมากที่สุดในโลกอีกด้วยล่ะค่ะ อันดับที่ 4 ตั๊กแตนตำข้าว โลกของเรานั้นมีตั๊กแตนตำข้าวมากมายหลากหลายสายพันธุ์ และสำหรับ Giant Asian Mantis นะคะจะได้ว่าเป็นตั๊กแตนตำข้าวยักษ์เอเชีย สายพันธุ์ที่พบมากที่สุด และก็ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งตัวเมียนั้นจะใหญ่กว่าตัวผู้มาก โดยตัวเมียนะคะ ตัวโตเต็มที่จะมีความยาวได้ถึง 12.5 เซนติเมตร ส่วนตัวผู้นั้นนะคะ ยาวประมาณ 7.5 เซนติเมตร พวกมันนะคะคือนักล่า ซึ่งมีอาวุธที่มีลักษณะเด่นตรงขาหน้าที่ยาวแล้วก็แหลมคม อีกทั้งยังมองเห็นเหยื่อได้ไกลถึง 20 เมตร และหมุนหัวได้ถึง 180 องศา ซึ่งเมนูหลักของพวกมันนั้นนะคะ ก็คือตั๊กแตนจิ้งหรีด แต่สำหรับสายพันธุ์นี้สามารถล่าเหยื่อที่ใหญ่อย่างหนู แมงป่อง ตะขาบ หรือแม้กระทั่งนกฮัมมิงเบิร์ดก็ยังได้นะคะ มากันที่อันดับที่ 3 นะคะกับ Titan Beetle ด้วงกว่างบ้านเราหลบไปด้วงยักษ์โกไลแอทที่ว่าใหญ่ก็ยังเทียบไม่ติด พบกับเจ้าด้วงยักษ์นะคะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในแมลงที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างเจ้าด้วงไททันตัวนี้เลยเป็นไงคะ แค่เห็นขนาดที่ถืออยู่ในมือก็ถึงกับร้องโอ้โหขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับเจ้าด้วงยักษ์ไททันตัวนี้นะคะ เมื่อมันโตเต็มที่มันจะสามารถมีความยาวได้ถึง 16.7 เซนติเมตร สามารถพบเจอพวกมันได้นะคะ ในป่าฝนของประเทศเวเนซุเอลา โคลัมเบีย เอกวาดอร์ เปรู เฟรนช์เกียนารวมถึงบราซิล ซึ่งจะว่าไปแล้วลักษณะของมันนะคะ ก็เหมือนกับแมงกอกหรือว่าด้วงอ้อยบ้านเรานั่นเอง ซึ่งอาวุธที่น่ากลัวของพวกมันก็คือขากรรไกรที่แข็งแรง พอที่จะตัดดินสอไม้ให้ขาดได้เลยทีเดียวล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแมลงที่น่าเกรงขาม และไม่ควรให้มันกัดอย่างเด็ดขาดนะคะ มากันที่อันดับที่2นะคะกับผีเสื้อกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาดูฝั่งของแมลงสวยงามกันบ้างดีกว่าค่ะกับเจ้า Atlas Moth นะคะหรือว่าในบ้านเราจะเรียกมันว่าผีเสื้อหนอนกระท้อนซึ่งพวกมันนะคะถือเป็นผีเสื้อกลางคืนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่ามีปีกที่มีขนาดใหญ่ที่สยายกว้างได้มากกว่า30เซนติเมตรและลำตัวนะคะก็ยาวได้ถึง8เซนติเมตรเลยทีเดียวซึ่งถ้าใครพบเห็นมันตอนที่บินแล้วก็คงจะคิดว่ามันเป็นนกแน่ๆเลยซึ่งปกตินะคะเราจะสามารถพบผีเสื้อชนิดนี้ได้ในป่าเขตร้อนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จีน อินโดนีเซีย รวมถึงเมืองไทย โดยตัวเมียนั้นนะคะจะวางไข่เป็นรูปทรงกลมใต้ใบไม้ และจะเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนหนอนผีเสื้อจนกระทั่งเข้าสู่ระยะกลายเป็นดักแด้ และเกิดมาเป็นผีเสื้อ ในช่วงนี้เองนะคะมันจะมีช่วงชีวิตที่แสนสั้นประมาณ 1-2 อาทิตย์เท่านั้น ซึ่งมันนะคะก็จะไม่ทำมาหากินอะไร เนื่องจากพวกมันไม่มีปากค่ะและสิ่งที่มันต้องทำนะคะนั่นก็คือการตั้งหน้าตั้งตาผสมพันธุ์อย่างเดียวเพื่อสร้างทายาทรุ่นต่อไปแล้วก็ตายจากไปอย่างสงบนั่นเองล่ะค่ะ และมากันที่อันดับที่1นะคะกับตั๊กแตนกิ่งไม้หรือว่าแมงหามผีแมลงยักษ์ที่ยาวที่สุดในโลกวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่ใช้เทคนิคการพรางตัวสุดยอดเพื่อความอยู่รอดแมลงชนิดนี้นะคะจะอาศัยการพรางตัวโดยการใช้สีที่กลมกลืนกับกิ่งไม้แห้งซึ่งก็จะพบกระจายพันธุ์อยู่ทั่วโลกรวมถึงที่ไทยของเราด้วยนะคะ
โคตรตะกะแตน อันเท่ามือนะ
และจะมีมากกว่า 3,000 ชนิดซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะเมื่อโตเต็มที่ก็จะมีความยาวอยู่ประมาณคืบกว่าๆเท่านั้นเองแต่ถ้าว่าแมลงชนิดนี้นะคะสามารถมีลำตัวยาวได้มากถึง2ฟุตเลยทีเดียวล่ะค่ะซึ่งตัวที่ยาวที่สุดในโลกนะคะก็ได้ถูกค้นพบที่ประเทศจีนในปี 2017 ที่ผ่านมานี้เองโดยมีลำตัวยาวถึง 62.4 เซนติเมตรซึ่งโดยทั่วไปนะคะพวกมันจะชอบกินแมลงตัวเล็กๆเป็นอาหารแล้วก็สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ที่เคลื่อนไหวช้าๆและจะไม่สามารถกระโดดหรือว่าบินได้เหมือนกับสายพันธุ์อื่นๆแต่ถ้าเกิดมาเกาะหลังคุณเมื่อไหร่แน่ใจนะคะว่าจะไม่ตกใจ เป็นยังไงกันบ้างคะแต่ละตัวนี่เวอร์วังอลังการทั้งนั้นเลยนะคะบางตัวแอดถึงกับหลอนไปเลยล่ะค่ะเพราะแค่เห็นตัวเล็กๆของมันก็น่ากลัวพออยู่แล้วยิ่งมาเห็นขนาดที่ไม่ธรรมดาแบบนี้บอกเลยค่ะว่าแอดนี่ขนลุกเลยค่ะโดยเฉพาะเจ้าแมลงสาบยักษ์นะคะแต่ดีนะคะที่มันไม่มีปีกเหมือนบ้านเราไม่งั้นคงจะขนลุกเข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะและหากว่าชื่นชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ